มีใบมะกรูด กระเทียมทุบ แล้วก็อะไรนะ ดู YouTube มานะคะ อยากกินนานมากแล้ว คริสต์มาสไปเดินสายกินแต่เนื้อแต่อะไร ตอนนี้คิดถึงอาหารไทยมากแล้ว ดีเลยอะ มือเปอะ กินก่อน ดีเลย ดีมาก หิวจนมือสั่น เอาตัวข้างบนก่อน มันไม่ค่อยเปิดน้ำ กุ้งอันนี้เราไม่ได้แบบว่าสุกมากนะ แบบกำลังแบบฉ่ำๆ แล้วตัวใหญ่มาก กินไปเลย อือหือ น้ำอันนี้คือฉ่ำมาก อือหือ กุ้งมันตัวจะเคี้ยวไม่ได้ อือหือ โอ๊ะ อย่าพึ่งนะ อย่าเข้าตาเลย จะไม่อร่อย ขอเอาอันนี้ลงไปเลย เส้น แล้วก็หัวหอม ราดน้ำ เป็นเมนูที่มือเลอะสุดๆ โอเค อือหือ อือหือ อันนี้ด้วยได้ไหม อือหือ หวาน กรอบหวาน คิดถึงมาก ส้มตำยังไม่ได้กินนานแล้ว เป็น น้ำมันมีเยอะ ซดได้เยอะๆ เลย โห อร่อยนะเนี่ย ทำครั้งแรก อยากกินนานแล้ว กลับมาจากคริสต์มาสก็จัดเลย ดูใน YouTube ก่อน คำว่าฟินมันใช้ได้กับหลายอย่าง วันนี้ต้องใช้คำว่าฟินกับเมนูนี้เลย <laughs> ถ้ากินกับเพื่อนกับอันนี้จะอร่อยเนาะ ขนาดกินคนเดียวยังอร่อยเลย ดู อะไรมันขนาดนั้นน่ะ ราดลง ร้อนๆ อยู่ ราดลงไป เยอะๆ ฉ่ำๆ กินน้ำก่อน แฟนต้าคือดีสุด ไป ไปเรื่อยๆ เลย โถ ไม่มีเวลาทำ ลุงนี่ทำตั้งนานแล้ว เจาะลงไป เข้าปาก อันนี้หวาน ราด ฉ่ำๆ ใช่ไหม เขาเรียกว่าฉ่ำๆ เจาะลงไปเลย ลุย แป๊บนึง ติดขึ้นมาเส้น แตงกวามันกรอบ นี่ครึ่งกลาง ตรงกลาง เส้นม้วนก่อน ลงไป โคตรเลอะเลย ลงไป ตัวนี้กุ้ง คำใหญ่ๆ นะ ตายแล้ว แตงกวาอ่อน กรอบบาง ทุกอย่างมันดีมากเลยตอนนี้ ตอนนี้ ก็คิดดู คริสต์มาสยาวตั้งแต่ครอบครัวมา แล้วก็ไปหาครอบครัวแต่เนื้อ มันบดซอส ไม่ได้สัมผัสอันนี้ อันนี้ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะ อ๋อ ไม่ได้ใส่น้ำปลา มันเลยไม่เค็ม มันพอดีมากเลย เพราะดูใน YouTube เขาก็ไม่ได้ใส่เนาะ แต่ว่า แต่ว่าอยู่แล้วล่ะ ใส่ผงนัวด้วย เห็นเขาใส่กันทุกคน มันก็เลยต้องอร่อยไป up level เหมือนขึ้นสวรรค์อะ ถ้าใส่ผงนัวตอนกิน เผ็ดน้ำมูกไหล มันดูเหมือน คิดว่าไม่เผ็ดใช่ไหม เผ็ดนะ พริกป่นอันนี้เผ็ดมาก เพราะว่าซื้อมาจากร้านไทยเลย ของไทยแท้ เต็มปากมาก Unbelievable, like, look. กุ้งพอดีกับเส้น คิดดูดิ ไม่น่าเชื่อจริงๆ มันพอดีนะ กุ้งพอดีกับแค่เส้นคำสุดท้ายเลย สุดยอด อันนี้ต้องนอนหลับฝันดี เพราะว่าอยากกินมานานแล้ว นานมากจริงๆ วันนี้คือ best อิ่มกำลังพอดี ยอมมัด ไปทำกินกันดูนะคะ เชื่อว่าที่ไทยอ่ะเขาทำกินนานเยอะแล้ว แต่ว่าคนที่อยู่ต่างประเทศก็ทำเลย ทำเร็วๆ อิ่ม อิ่มสุดๆ อร่อยสุดๆ ดีสุดๆ best ever.